เฮ้
เฮ้ สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง
Onging Channel เย้
เฮ้
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ อุ้งอิง
วันนี้ในเรื่องงามยามดีของเรา ซึ่งวันนี้เราจะมาทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
ลุงตู่
แล้วให้คุณจะ คืนกลับมา
รีวิวเสร็จเก็บแจกของเราทั้งหมด
ใช่
สิบเอ็ดชิ้น
สิบเอ็ดชิ้นด้วยกัน
อ่าที่เราได้สัญญากันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาเขียนหมายเลขกันว่าตัวไหนได้หมายเลขอะไรแล้วก็วันที่
อ่า
สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เราจะ
มาไลฟ์สดและก็จะ รวบรวมชื่อของทุกคนเนี่ยจับฉลากแล้วก็ดึงขึ้นมาถ้าใครได้อันไหนก็คืออันนั้น
จับฉลากขึ้นมา ถูกต้อง ถ้าใครได้อันไหนนะคะ วันวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาจะรู้แล้ว เพราะว่าเรามีหมายเลขติด พอจับชื่อขึ้นมาปุ๊บอ่ะคุณได้หมายเลขหนึ่งก็คือคุณก็จะได้ของชิ้นนั้นไป
ใช
โดย่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แม่จะให้ทุกคนที่อยากร่วมสนุกกับเรา แต่เราอยากให้ทุกคนร่วมสนุกกับเราด้วยนะ จะได้มีคนมาร่วมกันเยอะๆใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ใช่
ของที่เรารีวิวเนี่ยเสร็จเก็บแจกเนี่ยมันเป็นของที่เราใช้แล้วดี แล้วก็มันเป็นของที่เราอะเอามารีวิวแล้วเราอะไม่ได้ใช้
ใช่
เราจะไม่ได้เอาไปเล่นอะไรเลย นอกจากรีวิวเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าใครได้ชิ้นไหนนะคะ เอ่อเราจะส่งไปให้ที่บ้าน โดยที่ใต้คอมเมนต์เนี่ยเราจะให้ทุกคนน่ะเขียนชื่อนามสกุลบ้านเลขที่และเบอร์โทร ที่มีเบอร์โทรเพราะว่าไปรษณีย์สมัยเนี้ย เขาจำเป็นจะต้องใช้เบอร์โทร
อ่า
ถ้าสมัยก่อนจะไม่ต้องใช้นะ แต่ว่าตอนนี้ต้องใช้แล้วเราก็เลยจะต้องรบกวนนิดนึงว่าขอรายละเอียดครบนะคะ เราถึงจะได้เขียนชื่อลงโหลเพื่อที่จะล้วงขึ้นมาอืม
ลงโหล
แล้วก็ล้วงขึ้นมาใครได้เบอร์
ไหน
ไหนก็รับของไปเลยโดยที่ ไม่ได้เสียเงินเลย
ใช่แล้ว
โอเค เรามาเริ่มชิ้นที่หนึ่งกันค่ะว่า
ชิ้นที่หนึ่ง
เราจะให้หมายเลขไหนเป็นชิ้นที่หนึ่ง
มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มชิ้นที่หนึ่งกันเลย
โอเค ชิ้นที่หนึ่งของเราให้วิงเป็นคนเลือก
ชิ้นที่หนึ่งขอเลือกเป็น อันนี้ละกัน
อ่ะ อันชิ้นที่หนึ่ง
เป็นนาฬิกาหัวเว่ยนะคะ เป็นชิ้นที่หนึ่ง
หัวเว่ยหรือหัวแหว่งชื่อเดียวกันปะ
ไม่หัวแหว่งกับหัวเว่ยไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้คือเราซื้อจาก
ก็
ที่ไหนนะคะตากล้อง
เซ็นทรัลพระรามสอง
เซ็นทรัล
อ่า ทีนี้ถ้าสมมุติใครได้นาฬิกานี้ก็ก็ไปดูในคลิปนะคะ เพราะว่าในคลิปอาจจะมีวิธี
การใช้อยู่
วิธีการเชื่อมต่อเนาะ อ่ะโอเค อันดับที่สองคือ
คืออันนี้อุงอุงของเรา
เอาอุ๋งเอาอุ๋งให้พี่แปะอุ๋งอุ๋ง
อุงอุง อุงอุงกับอุงอิง ชอบมีคนเรียกชื่ออุงอิงว่าอุงอุงอิงอะ
อุ๋งอิงเหรอไม่สวยเลยเอาใหม่เลขสามใหม่เลขสามใหม่ อ่าให้อุ๋งอิงเลือกชิ้นที่สามคะ
ชิ้นที่สามอิงขอ่เลือกเป็นไดโนเสาร์ได้ไหม
เอาแล้วแต่เลยอ่ะชิ้นที่สาม
ชิ้นที่สามเป็นไดโนเสาร์นะครับ
ชิ้นที่สี่ค่ะ
ชิ้นที่สี่ขอเลือกเป็นอันนี้
สิงโตงับนิ้ว
ใช่สิงโตงับนิ้วนั่นเอง
ชิ้นที่ห้า
ชิ้นที่ห้าอะไรดีนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้ไปดีกว่าเป็นกูกูชี่ของชวา
บิงซู
ชิ้นที่ห้า
ชิ้นที่หกค่ะ
ชิ้นที่หกขอเลือกเป็นกล่องดินสอ
เริ่มมา ใส่รหัสได้มีสายชาร์จข้างในเรียบร้อยนะคะ
ครับ อ่ะ
ชิ้นที่เจ็ดค่ะ
ชิ้นที่เจ็ดค่ะ เอา อันนี้ละกันโนชิ้นที่เจ็ด
โอเค ไอ
ป๊อปพิษ
โอเค
มาค่ะเดี๋ยวเรามาต่อชิ้นที่แปดกันเลยใช่ไหมแม่
อ่ะ ชิ้นที่แปดค่ะ
ชิ้นที่แปดขอเลือกเป็นป๊อปพิษอันนี้ละกันโน
อันนี้พร้อมลูกแก้วห้าลูกนะคะ
ใช่แล้ว เหมือนที่เรารีวิวอันนี้ไปก็บอกว่าเราจะ
ใช่จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อแล้ว
ใช่ อันนี้ชิ้นที่เก้าใช่ไหม
อ่ะชิ้นที่เก้าเป็นเป็นรูปวงกลมนะคะ
ใช่
ชิ้นที่สิบคะ
สิบนะครับก็ข่อเลือกเลือกอะไรอีกอะ
ก็เหลือนู้นไงเทปสติกเกอร์
อ๋อ ลืม อันนี้เป็นชิ้นที่สิบนะคะก็อันนี้เป็นเทปตกแต่งสมุด
อือหือ
ชิ้นสุดท้ายก็ต้องเป็นครอบครัวน้องแกะของเรานะคะ
อื
ถ้าใครได้ครอบครัวน้องแกะหรือว่าเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยก็จะยกแพ็คไปให้เลยนะคะห้าตัวเพราะว่าถ้าเขาไปคนเดียวเดี๋ยวเขาจะเหงาต้องเอาเพื่อนไปด้วย
ม ใช่มีทั้งหมดห้าสีค่ะเขาเรียกว่าแกะสีพาสเทล
ก็สีพาเทล่
ใช
อ่า ปะ ก็อุ้งแปดได้ไหม
อ่าเรียบร้อยค่ะทุกอย่างทั้งหมดสิบเอ็ดชิ้นนะคะอย่าลืมนะคะวันที่
ใช่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกา
สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สามสิบเอ็ดพฤษภาค่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้ชิ้นไหนนะคะแล้วก็พอได้ชื่อขึ้นมาปุ๊บรอรับของที่บ้านเลย
ใช่ แล้วถ้าสมมุติอยากได้ต้องลงว่าอะไรมั่งคะแม่แอม
ก็ลงชื่อนามสกุลบ้านเลขที่และ
อ่ะ เบอร์โทร
ถูกต้องพูดซ้ำมาก
เหรอ
อืมเมื่อกี้บอกไปแล้ว
อุ้งลืม เดี๋ยวอุ้งเนี่ยจะไปแอบไปคอมเมนต์ถ้าวิงได้จะเอาอุ๋งอุ๋ง
ไม่ได้ค่ะพี่อิงห้าม
ถ้าสมมติหนูได้พี่นา
ไม่ได้ไม่ให้ลงเดี๋ยวขออนุญาตบอกนิดนึงนะคะของที่รีวิวเนี่ยก็คือว่าบางชิ้นอาจจะมีกล่องบุบบ้างนิดนึง
ก็ขออภัยด้วยนะคะ
เพราะว่าบางทีอ่ะมันอยู่ในขั้นตอนของการขนส่งแล้วก็บางทีอาจจะแบบว่า เราอาจจะเก็บรักษาไว้
ไม่ค่อยได้แบบดีเท่าไหร่
อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็จะรักษาให้ดีที่สุดค่ะ
อ่ะฮะ
ก่อนส่งถึงมือคุณใช่ไหม
ใช่
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแม่สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ